หนูพี่ถามจริงๆได้ไหม
ฮะ
ทำไม
หนูรู้สึกยังไงกับชาล็อตพี่อยากรู้
โอ้โห
อ๋อ โอ้ย
ไม่ จะมาพูดอะไรตอนนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่
จะพูดทำไม
ขอบคุณค่ะ
เราเป็นคนตรงบ้านเราก็อยากรู้แล้วก็ถามปะ
ไหนมันไม่มีใครอยากรู้ใครอยากรู้ขอเสียงหน่อยได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยทำไมอยากรู้เหมือนกันเลยอะ
แต่เอาจริงๆนะ
ทำไม
น้องอาจจะตอบลำบากอะ
ไม่ผมเห็นตอบมานั้นแต่ผมก็ยังว่ามันยังไงยังไงวะ
พี่ถามแบบถามจริงๆเลยฟ้าถามแบบ
ถามเลยอะ
สาบานเลยสาบานเลย
โอ้โห
เอาแบบให้รู้กันไปเลย
สาบานต่อหน้าไมค์เนี่ยเหรอ
สาบานว่า พี่อยากเสือกเรื่องหนูกับชาล็อตจริงๆ
เดี๋ยว อันนั้นเขาไม่เรียกสาบานอันนั้นสารภาพ
แล้ว
ไม่ใช่สาบาน
พยายามไปดูทุกคลิปทุกคลิปพยายามดูคอมเมนต์ด้วยนะ
ดูยันแววตา
ดูยันแววตา
มันใช่ว่ะ
และล่าสุดเขาไปแบรนด์สินค้าแบรนด์หนึ่ง
โอ้โหตามขนาดนั้นเหรอ
เขาเล่นกันไงเขาโยนอะไรให้ชาล็อตกินไง
แล้วเวลาเล่นเนี่ยเขาเล่นกันหลังกล้องนะ
เล่นกันจริงและชาล็อตแบบอุ๊ย
ทำยังไงนะทำยังไงนะ
อุ๊ย
ทำไมมันไม่เหมือนเขาเลยวะ
ไม่ อันนั้นน่ะชาลอตแต่เนี้ยน่าจะชาชัก ฮะไม่ได้เหรอ
ฟ้า ฟ้าฟ้าบูลลี่พี่นะ
น่ารัก
เมื่อกี้ยังน่ารักกันอยู่เลย
เฮ้ยน่ารักจริงๆนะคะ